อ่ะมาครับมาส่วนที่ สองของสัปดาห์นี้นะครับ Vector Field topology ก็เราเรียนไปเรื่องของ เออตัว Stream Object ไปแล้วว่ามันมี เนื้อหาเกี่ยวกับอะไรบ้างทีนี้ หลักๆส่วนหนึ่งที่ อาจจะจำเป็นจะต้องเข้าใจ เรื่องนี้เป็นติ่งหนึ่งของเรื่องของ Vector Field Visualization นะครับ เพราะว่า อย่างที่เรารู้ๆกัน เเวลาที่เรา อธิบายเรื่อง information ต่างๆของ Data โดยเฉพาะในส่วนของที่เป็น Vector Field อย่างอย่างเช่นในภาพนี้นะครับ คือเอ่อส่วนหนึ่งเลยคือแล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าเราจะ visualize feature ตรงไหนที่สำคัญ ใช่ไหมว่าเราจะเลือกตรงไหนมาทำเอ่อ visualize ribbon เพื่อให้เจอแบบอ่าเจอ vortex อะไรพวกเนี้ย ซึ่งมันจะมีหัวข้อหนึ่งที่เรียกว่า Vector Field topology ไอตัวเนี้ยแหละที่จะมาส่วนใหญ่ในเชิง math เนี่ยเขาจะมาดู analysis กันว่า ตรงไหนที่มันเป็น critical point ตรงไหนเป็นที่เป็นฟีเจอร์น่าสนใจ ที่เราควรจะศึกษาในในเชิง math ทีเนี้ยอันเนี้ยคือมันจะถูกเอามาใช้ในส่วนของ visualization ด้วย เดี๋ยวมาดูกันดีกว่าว่า definition มันคืออะไรอ่ะ แรกเลยก็คือ Vector fields have a complex structure characterized by special features ซึ่งเรียกว่า critical points คือเขาบอกว่าตัว vector field เนี่ยมันเป็น complex structure เนอะซึ่งส่วนหนึ่งอ่ะมันจะมีฟีเจอร์อันหนึ่งที่เรียกว่า critical points ไอ้ critical points เนี่ยคืออะไรอ่ามาดูต่อนะครับ Vector field topology studies the structure and behavior of vector fields by identifying key features คือไอตัวเนื้อหาเรื่องของ vector field topology เนี่ยไม่ว่าจะเป็น analysis หรืออะไรก็ตามแต่ คือต้องการมาศึกษาเรื่องของโครงสร้าง แล้วก็พฤติกรรมของ vector field แล้วก็เพื่อที่จะไประบุว่าไอ้ key feature ที่สำคัญมีอะไรบ้างใน vector field นั้น ซึ่งหนึ่งหนึ่งในนั้นก็คือเป็นเรื่องของ critical points นะครับ นี่ใน critical points เนี่ย คือ location in the vector field where the location uh, the, where the local vector magnitude goes to zero and the vector direction becomes unidentified อ่ะอันนี้เราเริ่มเห็นภาพเนะว่า critical points เนี่ยคือดูว่า vector magnitude วิ่งเข้าใกล้สู่ศูนย์แล้วก็ vector direction เนี่ยเริ่มจะหาทิศทางไม่ได้ ซึ่ง points พวกนี้นะครับ vector field ไม่อาจจะ converge หรือ diverge and all local circulation around the point occurs ก็คือมันจะมีพฤติกรรมอะไร ไม่ว่าจะเป็น converge diverge หรือมี circulation นะครับ เพื่อที่จะเข้าใจเรื่องของ critical points ได้มากขึ้นเนี่ย เราต้องดูในเรื่องของ linear vector field เริ่มต้นจากง่ายของง่ายก่อนเนอะดูว่า linear vector field มัน มันหน้าตาเป็นยังไง ลักษณะเป็นยังไง Uh, since we usually uh, interpolate vector fields linearly, this will result in the most common case of, of critical points นะครับ ซึ่ง critical points อ่ะ มาดู definition ของมันนิดนึง definition ของ critical points คือ points where the vector field magnitude is zero คือบอกว่า magnitude มันเข้าสู่ศูนย์หรือเข้าเข้าใกล้ศูนย์นะครับ แล้วก็ในเชิง math นิดนึงเนาะ let v ก็คือ let v be a given vector field ให้ v เป็น vector field ฉะนั้น vector field คืออะไร คือฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งที่ map จาก W ไปยัง อาร์ สาม นะครับ ซึ่ง W เนี่ยก็อยู่ใน อาร์ สาม ด้วยเหมือนกัน แล้วก็ถูก define หรือนิยามว่าเป็น face หรือพื้นที่หรือส่วนหนึ่งหน้าหนึ่งของตัวโครงสร้างที่เป็น tetrahedron นะครับแล้วก็อันนี้ เอ็กซ์ ศูนย์ ก็บอกว่าให้นิยามว่า เอ็กซ์ ศูนย์เนี่ยอยู่ใน W เป็น point point หนึ่งแหละใน vector field โดยที่ v ที่ เอ็กซ์ ศูนย์เนี่ยเท่ากับศูนย์ก็คือบอกว่าไอ้ v ที่ เอ็กซ์ ศูนย์เท่ากับศูนย์เนี่ยเราจะบอกว่าไอ้ เอ็กซ์ ศูนย์นี่แหละเรียกว่าเป็น critical point ของ vector field v อ่าพูดง่ายๆคือเราต้องการหาว่าจุด เอ็กซ์ ศูนย์เนี่ยมันอยู่ตรงไหนนะในใน vector field นี้ ซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันมีหลายเทอมเลยที่ใช้ร่วมกันได้และเกี่ยวข้องกัน ไม่ว่าจะเป็นคำว่า singularities อาจจะเคยได้ยินคุ้นๆนะ singular points zeros หรือจุดเอ่อหรือ equilibrium ก็จุดสมดุลเนาะนี้ types ของ critical points อาจจะคุ้นๆก็คือตัว source ก็เป็น critical point แบบหนึ่ง ซึ่งเขาบอกว่าตัว source เนี่ยเป็น vector radiate outward ก็คือบอกว่ามันวิ่งออกจากจุดจุดนั้น ส่วนตัว sink ก็คือตัวส่วนที่มันเป็น vector converge inward ก็คือวิ่งเข้าหาจุดนั้นนะครับ saddle saddle คือ vectors converge along one direction and diverge along another direction ก็คือมันจะมีทั้งจุดที่ converge แล้วก็ diverge ออกนะครับ ส่วน center คือ vectors form closed loop อันนี้เราอาจจะนิยามมันได้ว่าตัวหนึ่งคือ vortices หรือ vortex นั่นเองนะครับ มาดูตัวอย่างสักครู่นะครับ สักครู่ปึ๊บ มาดูตัวอย่าง linear three D vector field นะครับ A linear three D vector field can be described by uh, a matrix and a displacement vector. Linear three D vector field V เนี่ยเราบอกว่ามันคือเอ่อเป็นเป็นเป็น matrix หรือเป็น uh, and a displacement vector ก็คือมี matrix กับ vector นะครับ Therefore, a linear map สมมุติผมบอกว่า linear map ก็คือ A เนี่ย map จาก W ไป อาร์ สาม นะครับ อธิบาย described by the three by three matrix A นะครับ ก็คือบอกว่า A เนี่ยเป็น three by three matrix and a vector B in อาร์ สาม can be found such that it describe the given vector field V โดยที่ V เนี่ยต้องสอดคล้องกับสมการแบบนี้นะครับสำหรับ all x in W คือบอกว่าจุด point ทุกๆ point ใน W เนี่ยที่เรา map เนี่ยคือเอา point เนี่ยมาคูณกับ matrix A แล้วบวกกับ B ตัวหนึ่ง vector B ตัวหนึ่งที่อยู่ใน อาร์ สาม เนี่ยมันจะเท่ากับไอ้ไอ้ vector field V ที่ที่ใส่ parameter x เข้าไปพูดง่ายๆ vector field เนี่ยสามารถแทนด้วยเอ่อ linear linear combination ของระหว่าง matrix บวกกับ vector อันนี้นะครับนี้ singularity หรือ critical point หรือ equilibrium อะไรก็ตามแต่ตัวนี้นะครับ can be found by directly solving equation อันนี้แหละคือสิ่งที่นักคณิตศาสตร์เขาจะไป solve กันว่า เราจะหา singularity โดยใช้ ax บวก b เท่ากับศูนย์อ่าก็เพื่อที่จะหาว่าไอ้ term x เนี่ยมันเป็นจุดไหนบ้างนะครับนี้ Obviously, there cannot be more than one singularity located within one triangle when using linear interpolation ก็คือบอกว่ามันมันน่าจะไม่มีมากกว่ามากกว่าหนึ่ง singularity เนี่ยในในใน region หนึ่งสมมุตินะครับสำหรับเคสที่ b เท่ากับศูนย์นะครับ สมมุติ b เท่ากับศูนย์เราจะ consider the vector field described by ax ก็คือบอกว่า vector v อ่ะคือ a คูณกับ x เท่านั้น ซึ่งเขาจะเรียกว่าเป็น homogeneous linear ก็คือไม่มีตัว bias หรือตัว b เกิดขึ้นนะครับ Without loss of generality, we assume homogeneous linear vector fields in the further discussion of the theory of blah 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 นะครับ ก็คือพูดง่ายๆคือเอ่อถ้าเราบอกว่า homogeneous linear vector field เนี่ยอ่ามันคือเอ่อสิ่งที่เราสนใจประมาณนี้ อ่ะ นี้มาดูคอนเซปต์ source sink แล้วก็ singularity บ้างอ่ะ singularity can be classified using the eigenvalue นะครับ น่าจะคุ้นๆนะเรียน linear algebra มาแล้ว eigenvalue eigenvector เอ่อ eigenvalue of the interpolating matrix A regarding their property of attracting or repelling the surrounding flow ก็คือไม่ได้สนใจเลยว่า surrounding flow จะเป็นยังไงของ matrix A เนี่ยเราสนใจแค่ว่า singularity เนี่ย classify โดยใช้ eigenvalue ของ matrix A ได้นะ แล้วก็ if all eigenvalues have negative real part, the singularity is considered a sink which attracts the surrounding flow บอกว่าถ้า eigenvalue เป็น negative real part ด้วยนะ ไม่ใช่ imaginary นะครับ ในเรื่องนี้มันมีเรื่องของ imaginary ด้วย นั้นมองเป็น negative real part singularity จะมองเป็น sink ซึ่งจะ attract surrounding flow นะครับ แต่ถ้าในทางกลับกันก็คือบอกว่า eigenvalue ที่เป็น positive real part นะครับ positive real part singularity ก็คือจะบอกว่าเป็น source นะครับอ่ะอันนี้คือความสัมพันธ์นะครับว่ามันหน้าตาเป็นยังไง ใช้ eigenvalue ในการ classify อ่ะทีนี้มาดูว่าเอ่อ type ที่เราจะเรียนกันในคลาสนี้ สั้นๆ ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากไม่เยอะด้วย มีอยู่ สาม type หลักๆ ที่เป็น vector field ที่มันเป็น linear นะครับ แล้วเราจะดูว่า solution ของแต่ละ type มีอะไรบ้าง แล้วมันหน้าตาเป็นยังไง อันนี้ที่ที่เราจะที่เราสนใจมากกว่านะครับ มาดู type หนึ่ง type หนึ่ง นะครับ บอกว่า matrix S เนี่ย diagonalizable คือบอกว่ามันสามารถที่จะทำเป็นเอ่อ diagonal matrix ได้นะครับ ส่วน type สอง บอกว่า matrix A contain eigenvalues ซึ่งมี non imaginary part นะครับ ก็คือพูดง่ายๆมีคำตอบที่มันเป็น real part ด้วย ส่วน type สาม นะครับ บอกว่า A เนี่ยไม่ได้ diagonalizable ด้วย แต่ว่ามีเงื่อนไขอันหนึ่งก็คือ two eigenvalues are equal คือเป็นคำตอบที่อันคำตอบเดียวกันนะครับ ก็คือน่าจะไม่ได้มี uniqueness อ่ะ มาดูส่วนที่มันเป็น type หนึ่ง ก่อน type หนึ่ง คืออะไร อันนี้ในเรื่องพวกนี้นะครับ อยากจะให้เน้นจำไปดีกว่า เพราะว่าเราอาจจะไม่ได้มีเรื่องพิสูจน์เรื่องอะไรชัดเจน ก็คือเน้นจำกับรู้เข้าใจโครงสร้างว่า type หนึ่ง type สอง type สาม ผมหมายถึงอะไร แล้วก็มันหน้าตาของเงื่อนไขมันเป็นยังไง และคำตอบที่ได้สุดท้ายมันจะเป็นยังไงประมาณนี้นะครับอ่ะ type หนึ่ง เขาบอกว่าเอ่อ there exists an invertible matrix P โดยที่มี B ตัวหนึ่งเนี่ยแหละ ที่เป็นผลลัพธ์ของเอา invertible matrix P กับ P inverse ตัวนี้นะครับ แล้วเอา A มาคูณตรงกลางตรงนี้ก็คือ P คูณ A คูณ P inverse แล้วจะได้คำตอบเป็นแบบนี้นะครับ เป็น B เนี้ยไอ้ B เนี่ย solution B บอกว่าไอ้ตัวเนี้ย diagonal matrix diagonal ของมันเป็นศูนย์แต่ว่ามี lambda กับ mu เป็นคำตอบนะครับ อ่ะนึกภาพนะ A เป็นเมทริกขนาดสามคูณสามใช่ไหมฉะนั้นถ้าเราจะได้ B หมายความว่าอะไรครับ ถ้าเราจะได้ B ก็คือจะต้องเอา อันนี้คือ P inverse นะ ก็คือเป็นสามคูณสอง แล้วก็อันนี้ก็ต้องเป็นสองคูณสามฉะนั้นขนาดของ P matrix P คือสองคูณสามส่วน P inverse คือสามคูณสองนึกภาพตามพอพอพอเข้าใจเนาะเสร็จแล้วเราจะได้ B ที่มีขนาดสอง by สอง matrix ซึ่งมีคำตอบที่เป็น lambda กับ mu อยู่ตรงนี้แล้วที่เหลือเป็นศูนย์นะครับเขาบอกว่าจากโครงสร้างของ matrix B เนี่ย streamline xt ใดๆเนี่ยโดยที่อาจจะมีมีเงื่อนไข k เนี่ยบอกว่า xt หรือ streamline เนี่ยจะอยู่ในรูปฟอร์มของ formula นี้นะครับพูดง่ายๆคือเราเราเหมือนแทบจะได้คำตอบแล้วอะว่าเราใส่เรารู้ t เราเอา x เข้าไปแล้วก็มีคูณกับอันนี้ไป t แล้วก็หาว่า lambda เป็นเท่าไหร่ mu เป็นเท่าไหร่แล้วก็เซต k หนึ่ง k สอง ไว้นะครับ อันนี้แทบจะเป็นคำตอบละอ่ะทีนี้มาดูหน้าตาของคำตอบแต่ละอย่างเป็นยังไงคำตอบของ type หนึ่งนะครับ solution หนึ่งจำกันอ่าเมื่อกี้นะครับคำตอบมันเป็นอย่างนี้เนาะเราบอกว่าถ้า lambda กับ mu เนี่ย lambda เนี่ยมากกว่าศูนย์แต่ mu น้อยกว่าศูนย์ก็คือ lambda ตัวเนี้ยเป็นบวกใช่ไหมส่วน mu ตัวเนี้ยเป็นลบ หน้าตาที่ได้ของ solution จะออกมาเป็นรูปแบบ saddle ก็คือ saddle ก็คือเอ่อ convert ทางหนึ่งแล้วก็ diverge อีกทางหนึ่งใช่ไหมครับ saddle เป็นลักษณะแบบนี้นะเห็นว่า vector field มันจะมีลักษณะตรงเนี้ยมันจะพยายามมันมันเหมือนจะ convert นะ สุดท้ายมันก็มันก็วนออก ตรงนี้ก็จะเป็น flow อะไรเล็กๆอ่าที่จุดตรงนี้น่าสนใจมากพอสมควรประมาณนี้ อันนี้คือหน้าตาของ type หนึ่ง solution นะครับอ่ะมาดูอีก type หนึ่ง solution ที่สอง solution ที่ สอง บอกว่าเอ่อทั้งคู่เป็นลบ อันนี้นะครับ lambda แล้วเรามี mu นี้เนาะ แล้วบอกว่าทั้งคู่เป็นลบคือน้อยกว่าศูนย์แสดงว่า lambda ก็เป็นลบ mu ก็เป็นลบ ถ้า lambda เป็นลบ mu เป็นลบ บอกว่าอะไรครับ บอกว่ามันจะเป็น node เขาเรียกว่า node singularity นะ ก็คือวิ่งเข้าตรงกลาง ตรงนี้มีจุดอันหนึ่งจุดที่เขาจะวิ่งเข้ามาจากทุกทิศทุกทางเลย วิ่งเข้าตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ อันนี้เรียกว่า node singularity คือวิ่งเข้าไปเข้าสู่ศูนย์เนาะแล้วก็ direction ตรงนี้ก็ undefined นะครับอ่ะ solution ที่ สาม ของ type หนึ่ง นะครับ อันนี้ก็บอกว่า lambda กับ mu เท่ากัน lambda เท่ากับ mu แต่เป็นลบทั้งคู่นะครับ อันนี้พอเท่ากัน เมื่อกี้เมื่อกี้เป็น node singularity คือมันจะวิ่งมันจะวิ่งแบบนี้เนาะ มันจะวิ่งเข้ามาทุกทิศทุกทางเลย จะวิ่งเข้ามาทุกทิศทุกทาง อันนี้เป็น focus singularity คือจะไม่จะไม่โค้งละ คือจะวิ่งลักษณะเป็นแบบนี้ละ จะสังเกตว่าในแต่ละ solution เนี่ย มันให้ผลลัพธ์ของ vector field ที่แตกต่างกัน มี topology ที่แตกต่างกัน นั่นคือความสำคัญของอตัววิชา Vector Field topology นะครับ ว่าว่า analysis ว่าโครงสร้างมันจะเป็นยังไงของพวกนี้ แล้วเพื่อเพื่ออะไรเพื่อเราจะได้ visualization ได้ว่า อ๋อโอเค มันจุดนี้นะ ที่เราควรจะเน้นในการ visualization ในการหาคำตอบ เพราะจุดอื่นแทบจะ not important เลย ถูกไหมครับ ประมาณนี้ อ่า นี้ type หนึ่ง ได้แล้ว type หนึ่ง คือ A diagonalizable นะ แล้วก็มันมีคำตอบ B แบบนี้นะเอ่อ type สอง type สอง บอกว่าอะไร type สอง เมื่อกี้เลื่อนกลับไป type สอง บอกว่า A contain eigenvector ซึ่งมี non imaginary part ก็คือพูดง่ายๆมีคำตอบที่เป็น real part นั่นเอง พอคำตอบที่เป็น real part เอ่อ type สอง เนี่ยเขาบอกว่า solution ของมันอะ strong rotational component ก็คือคำตอบของไอ้ type สอง เนี่ย จะมีลักษณะว่า A A B เนี่ยจะต้องเป็นหน้าตา A A แบบนี้ที่เท่ากัน แล้วก็ B กับลบ B อันนี้ ซึ่งถ้าเราแยกองค์องค์ประกอบอันเนี้ยออกมา มันคือหน้าตาของ matrix ตัวนี้คูณกับ rotational part นะครับพูดง่ายๆก็คือมีส่วนที่มันเป็น radius กับส่วนที่เป็น rotation เนาะอ่า solution ของตัว particle ที่ trace ก็มีมีหน้าตาแบบนี้ มี A มี B มี เค หนึ่ง มี K เค สอง นะครับ อืม ประมาณนี้นะครับ ทีนี้พอพอพอจะนึกออกเนอะทีนี้เราจะรู้ได้หน้าตาของมันน่าจะประมาณไหน คือน่าจะจินตนาการได้ค่อนข้างชัดก็คือมันต้องเป็นหมุนวน เป็นหมุนวนอะไรสักอย่างถูกไหมครับ solution ของมันอ่ามาดูกันอ่าอันนี้หนึ่ง solution solution เมื่อกี้บอกว่าอะไรนะ matrix เอ่อ solution ที่มัน matrix B เป็นอย่างนี้ใช่ไหมเฮ้ยอันนี้เป็น B คือบอกว่าถ้า A เท่ากับศูนย์คือตัด part นี้ไป A เท่ากับศูนย์เหลือลบ B กับ B อ่าของมันจะเกิดเป็น closed loop ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น center singularity ก็คือหมุนวนไปเรื่อยๆ หมุนวนไปเรื่อยๆ แม้แต่ข้างในเองก็จะหมุนวนไปเรื่อยๆ ประมาณนี้นะครับ ซึ่งมีลักษณะรูปทรงเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอะเสถียรเป็น constant นะครับ อันนี้คือ solution ที่ a เท่ากับศูนย์นะครับ type ทู ที่ type ทู solution หนึ่ง ที่ a เท่ากับศูนย์ type ทู solution สอง เป็นเราจะเรียกว่าเป็น spiral singularity ตัวนี้นะครับ spiral singularity ซึ่งมันจะมีลักษณะเป็นหมุนเป็น spiral เออสังเกตนะครับ วนอันหนึ่งแล้วก็ค่อยๆหมุน อันนี้มันมีความโค้งของมันแล้วก็ตรง ตรงนี้มีความโค้งของมันแล้วก็ตรง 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 ตรงนี้มีความโค้งแล้วก็ตรง นี่เนาะ เกิดเป็น spiral แบบนี้นะครับ อันนี้เป็น arbitrary นะครับ solution สอง อ่ะ อันสุดท้ายแล้วก็เป็นน่าจะสไลด์ใกล้ๆจะสไลด์ท้ายๆของอันนี้ละ คือ type สาม type สาม คือบอกว่าอะไรคำตอบ eigenvalue are equal นะครับ แล้วก็ not เอ่อ A อ่ะไม่ diagonalizable นั้นเขาเลยบอกว่า solution คือมันจะมีได้ solution อันหนึ่งที่เป็น vector b เอ้ยที่เป็น matrix B เนี่ยแหละ โดยที่ eigenvalues เนี่ยมัน equal มันเท่ากัน แต่ทีเนี้ยมันดันมีอันเนี้ยติ่งศูนย์กับหนึ่งทีนี้ไอลักษณะหน้าตาอันเนี้ยเขาบอกว่ามันสามารถ split ออกมาเป็นแบบนี้ได้ก็คือมีอันหนึงที่เป็น lambda คูณกับ identity matrix เนอะนี่เรียกว่า I ได้ แล้วก็บวกอันหนึ่งที่มันเป็นติ่งอะไรก็ไม่รู้ สามารถ split ออกมาได้นะครับ not direct not diagonalizable แสดงว่าต้องมีตัวใดตัวหนึ่งเนี่ย ต้องไม่เป็นศูนย์ถูกไหมทีนี้ solution ที่เป็น particle trace ของมันก็คือมี lambda ตัวนี้แล้วก็มี เค หนึ่ง เค สอง solution มันก็จะประมาณนี้นะครับ นี้มาดู <coughs> ผลลัพธ์ที่ได้ สุดท้ายแล้วเขาจะเรียกมันว่าเป็น uh, improper node singularity นะครับ อันนี้ อุ๊ย <coughs> หน้าตาของมัน type ทรี คือเอ่อ equal เอ่อ eigenvalue equal แต่ดันมีส่วนที่มันเป็นติ่งเนาะคือลักษณะของมันจะเหมือนจะเป็น saddle ก็ไม่ใช่ จะเป็นอะไรก็ไม่ใช่ คือเป็นรูปทรงดูประหลาดๆเขาเรียกว่าเป็น improper node singularity คือแทนที่มันจะลู่เข้า ลู่เข้าอันนึงแต่ดันมีลักษณะเป็นลู่เข้าแบบประหลาดๆนะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะเป็นจุดเนี้ยแหละที่มันมีการลู่เข้าเข้าหากันนะครับ ก็ประมาณนี้อ่ะอันนี้ก็อยากจะให้ดูว่า Vector Field topology อันนี้เป็นลักษณะความจำไปดีกว่า เพราะว่าเราคงไม่ได้ proof อะไรเนื้อหา proof ไม่ได้มีให้ดูเนาะก็ให้ดูว่าการศึกษา Vector Field topology เนี่ยมันมีความสำคัญต่อการดู critical points เพื่อที่จะไปดู source sink ดู saddle ไปดู center เพื่อไปศึกษาว่าเอ้ยหน้าตาของ vector field มันควรจะมีอะไรบ้าง หรือสมมุติเรามี Data มาแล้วมัน Data มันสอดคล้องกับลักษณะแบบนี้ เออเราควรจะเลือก source sink ที่จุดไหนยังไงจากสมการที่มีอยู่นะครับ ครับผมก็วันนี้ก็จบแล้วสำหรับสัปดาห์นี้ แล้วก็สัปดาห์หน้าจะเป็นครั้งสุดท้ายของ Vector algorithm นะครับ จะมีส่วนที่มันเป็น Advanced พอสมควร โอเคครับ แล้วเจอกันในครั้งหน้า สวัสดีครับ